สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน ขอขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันใหม่นี้ ที่เราทั้งหลายจะมีโอกาสจะได้ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน พระวจนะในวันนี้อยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 3 ข้อที่ 20 กล่าวว่า นี่แน่ เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู เราจะเข้าไปหาผู้นั้น และจะรับประทานอาหารร่วมกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา พระเยซูได้ทรงตรัสประโยคนี้กับคริสตจักรที่เมืองลาวดิเซีย ซึ่งเป็นเมืองที่ร่ำรวย คริสตจักรก็มั่งคั่ง พวกเขาพอใจในความเป็นเมืองที่ร่ำรวย และภูมิใจในความมั่นคงของเขาด้วยการมีทรัพย์สินมากมาย ปล่อยตัวตามสบาย สนุกสนาน และเพลิดเพลินฝ่ายโลกนี้ วิถีชีวิตเหล่านี้กลับกลายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขายิ่งกว่าสิ่งที่มองไม่เห็นและเป็นชีวิตนิรันดร์ พวกเขาเป็นแต่เพียงอุ่นๆ ไม่เย็นไม่ร้อน คือไม่ยืนหยัดและไม่ทำอะไรเพื่อพระคริสต์เลย ในข้อที่ 20 นี้ พระเยซูได้ตรัสว่า พระองค์เคาะอยู่ที่ประตู ซึ่งก็คือการเคาะอยู่ที่ประตูใจของเรา คนที่ได้ยินเสียงและเปิดประตู พระองค์จะร่วมรับประทานอาหาร พระองค์เคาะอยู่เสมอๆ แต่สำคัญว่าเราได้ยินเสียงเคาะประตูในใจไหม ทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมา เสียงอะไรที่เข้ามาในหูในใจของเราเป็นอันดับแรก มันใช่เสียงเคาะประตูใจของพระเยซูหรือเปล่า พระองค์ต้องการเข้ามาเพื่อจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา หมายถึงการที่พระองค์ต้องการมามีสามัคคีธรรมฝ่ายวิญญาณกับเรา ในการสามัคคีธรรมนี้ พระองค์ต้องการอวยพร ต้องการหนุนใจ ต้องการให้กำลัง ต้องการเสริมกำลัง ต้องการให้เรารู้จักว่าพระองค์คือใคร หรือหากว่าเรายังมีบางสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามน้ำพระทัย พระองค์ก็ต้องการจะเตือนเรา แนะนำเรา ชี้แนะในทางออกที่ถูกให้กับเรา ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 3 ข้อที่ 19 บอกว่า เรารักผู้ใด เราก็เตือนและตีสอนผู้นั้น เหตุฉะนั้นจงมีความกระตือรือร้นและกลับใจเสียใหม่ หากว่าเราเริ่มเฉยเมยต่อพระเจ้า ต่อการที่เราจะอ่านพระวจนะและใคร่ครวญพระคำของพระองค์ หรือเราเฉยเมยต่อการเข้าเฝ้าอธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์ หรือเราเฉยเมยต่อการรับใช้พระเจ้าในคริสตจักร แสดงว่าเรากำลังเริ่มปิดกั้นพระเจ้าออกไปจากชีวิตของเรา เราไม่ได้มีใจที่อยากฟังเสียงเคาะประตูใจของพระองค์ หรือเหมือนอย่างคนลาวดีเซียที่เขาพึงพอใจอยู่แต่กับทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่ เพลิดเพลินกับโลกนี้ จนไม่ได้สังเกตหรือเงี่ยหูที่จะฟังว่าพระองค์เคาะประตูอยู่ และพยายามจะเข้ามาร่วมสามัคคีธรรมฝ่ายวิญญาณด้วย พระเยซูทรงประสงค์ที่จะให้เราเปิดใจรับพระองค์ พระองค์ทรงอดทนและยืนหยัดมั่นคงที่จะเคาะประตูใจเพื่อจะติดต่อกับเราอยู่เสมอๆ เราต้องตัดสินใจว่าเราจะเปิดประตูใจต้อนรับพระเยซูเข้ามา และให้พระองค์ร่วมสามัคคีธรรมและเราเองร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์หรือไม่ เมื่อพระวจนะของพระองค์บอกกับเราเช่นนี้แล้ว เราทั้งหลายมีใจปรารถนาที่จะตอบสนองอย่างไร ให้เราได้ร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระเจ้าได้หนุนใจเราได้ย้ำเตือนเราถึงการที่พระองค์ปรารถนาที่จะเคาะประตู และที่จะเข้ามามีสามัคคีธรรมฝ่ายวิญญาณกับเรา พระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดประทานจิตใจที่แสวงหาพระองค์ที่จะเข้าเฝ้าพระองค์และเงี่ยหูฟังสิ่งที่พระองค์ต้องการจะบอกเรา ให้เราได้มีใจที่สงบลงที่ไม่วุ่นวายอยู่กับสภาพชีวิตของเราเกินไปจนไม่มีโอกาสแม้จะสงบใจที่จะฟังเสียงของพระองค์ ขอให้เราทั้งหลายพร้อมที่จะฟังเสียงของพระองค์และยินดีที่จะเปิดต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิตเพื่อให้พระองค์เป็นผู้นำอันดับหนึ่งในชีวิตของเราในทุกๆวันใหม่ของเราตลอดวันแห่งการที่เราทั้งหลายจะทำสิ่งใดก็ตามจะอยู่ในการทรงนำการดูแลและการปกป้องของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเดินในทางของพระเจ้าขอทรงแนะนำและชี้ทางข้าพระองค์ทั้งหลายตลอดวันนี้ที่จะทำกิจการงานใดเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ทุกๆคนที่เห็นชีวิตของเราเขาจะได้รับพระพรทุกๆคนที่เขาเห็นชีวิตของเราเขารู้ว่าเรามีพระเยซูคริสต์เป็นเจ้านายเป็นองค์ที่หนึ่งในชีวิตของเราขอทรงนำทุกย่างก้าวขอทรงปกป้องเราจากสิ่งซึ่งชั่วร้ายจากโรคภัยทุกประการข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายจึงวิงวอนต่อพระองค์ด้วยใจที่อธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน